เต่าทองสายบรรเลงสีขาวครับ ดูผลงานกัน ลอยมาเลยครับ บินมาเลยครับ เต็มปากเลยครับซัดเต็มปากเลยครับกับเต่าทอง สายบรรเลงนะครับ บินมาตกข้างหน้า เลยครับนี่ครับสายสวยอยู่ นี่ครับ สายสวยครับ บินมาตกข้างหน้าเลยครับนี่ เต่าทอง สีขาวนะครับเต่าทองสีขาว เหยื่อยางสายบรรเลงครับ กับนาน้ำท่วมครับตามร่องแท็กรถเกี่ยว ตัวนี้สีขาวนะครับ ของน้าโจ้ครับเหยื่อตัวนี้ สายบรรเลงครับเหยื่อยางสายบรรเลงครับ สุดยอดจริงครับตัวนี้ ไปครับ กัดผิดครับ ปลาช่อนกัดผิดครับมันกัดผิดครับมันกัดแล้วมันตบ ไปเกี่ยวข้างตัวครับนี่ครับ นี่ฮะ
ว้าว
เหมือนมันจะใช้ตบอะครับ เหมือนปลาช่อนจะใช้ตบครับผม เนี่ยนางอายสายบรรเลงครับสีขาว นี่ครับตัวนี้เป็นเหยื่อ นาโจ้ครับ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ แต่มันไม่ได้กัดครับมันตบ ใช้หางตบครับติดเบ็ด ผมส่งเห็นวิ่งผมก็เลยสับครับ นี่ฮะโดนข้างตัว โดนหางครับมันใช้หางตบผมเห็นสายวิ่งผมก็เลยสับ ครับ สุดยอดครับเหยื่อยางสายบรรเลงสีขาว เต่าทองนะครับตัวนี้ของนาโจ้ครับผม โอเคครับสุดยอดครับ